ทำอะไรกันลูก โอ้โห ตัวเมียจัดบ้านกันใหญ่เลย โอ้โหน้องเนยยัดไหลเลยลูก น้องเนย น้องเนย สวัสดีค่ะ โอ้โหไหว้ใครอะลูกอ่ะทำรังเหรอ อ่ะช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน ของชอบเขาละเล่นผ้าเนี่ย ปูไว้ให้น้องเดินเนี่ยมาเอาไปซุกกันใหญ่เลย ตัวนี้อายุเยอะแล้วนะ แต่ยังฟิตปึ๋ง สนุกเขาละ <laughs> สองสาว